สวัสดีครับ ช่อง YouTube Channel รถไฟไทย Trainthai HD ตอนนี้อยู่กับขบวนรถเร็วที่ 135 ต้นทางกรุงเทพอภิวัฒน์ ปลายทางอุบลราชธานี กับซีรีส์ปิดเทอมใหญ่หัวใจวุ่นรถไฟ EP นี้ ตะลุยอัปเดตโครงการก่อสร้างรถไฟความเร็วสูงช่วง อยุธยาถึงสระบุรี บรรยากาศเป็นยังไง เชิญชมคลิปได้เลยครับ จาก part ที่แล้วนะครับ รังสิตถึงอยุธยา part นี้รังสิต ถึงสระบุรี ตอนนี้ขบวนรถเร็วที่ 135 ต้นทางกรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางอุบลราชธานี กำลังเคลื่อนขบวนออกจากสถานีรถไฟอยุธยาแล้วครับ วันนี้ผู้คนเดินทางกันมากมายเลยทีเดียว โดยในช่วงอยุธยาถึงสระบุรีนั้น จะสลับฝั่งตัวรถไปมาระหว่างขบวน 135 และขบวน 136 ยังไงก็ติดตามรับชมกันนะครับ ตอนนี้ขบวนรถอยู่ในห่วงของสัญญาที่ 4-5 งานก่อสร้างคันทางระดับดินและโครงสร้างยกระดับ ช่วงบ้านโพถึงพระแก้ว ระยะทางโดยรวม 13.30 กิโลเมตร รวมไปถึงงานก่อสร้างสถานีอยุธยา ผู้รับผิดชอบก่อสร้างโดยบริษัทบุญชัยพาณิชย์ 1979 จำกัด โดยมูลค่าการก่อสร้าง 9,913 ล้านบาท โดยที่บริษัทบุญชัยพาณิชย์ 1979 จำกัด และบริษัทในเครือ บริษัทซีวิว เอนจิเนียริ่ง จำกัดมหาชน ซึ่งปัจจุบันยังติดปัญหาความเห็นผลกระทบแหล่งมรดกโลกนครประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยา ที่เชื่อมโยงกับสถานีรถไฟความเร็วสูงอยุธยา โดยล่าสุดเดือนมกราคมที่ผ่านมา ผู้เชี่ยวชาญองค์การศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมสหแห่งประชาชาติหรือยูเนสโก ได้ลงพื้นที่สำรวจผลกระทบแล้ว จึงทำให้รอผลพิจารณาจากยูเนสโกต่อไปมาชมกับด้านขวารถบ้างนะครับ กับขบวนรถเร็วที่ 136 ต้นทางอุบลราชธานี ปลายทางกรุงเทพอภิวัฒน์โดยพื้นที่ตรงนี้เป็นของสัญญาที่ 4-6 งานก่อสร้างคันทางระดับดิน และโครงสร้างยกระดับ ช่วงพระแก้วถึงสระบุรี ระยะทางโดยรวม 31.6 กิโลเมตร ผู้รับผิดชอบการก่อสร้างโดยบริษัท Unique Engineering and Construction จำกัดมหาชน ด้วยมูลค่าการก่อสร้าง 9,429 ล้านบาทตรงพื้นที่นี้พื้นที่ของสถานีรถไฟพระแก้ว และป้ายหยุดรถบ้านดอนกลาง มีความคืบหน้าไปอย่างมากเลยนะครับ ซึ่งปัจจุบันเดือนกุมภาพันธ์ 2568 ความคืบหน้าอยู่ที่ 9.56% ล่าช้า 90.44% โดยสาเหตุจากการย้ายท่อก๊าซ ท่อน้ำมัน และสายส่งสายไฟ ความยาวรวม 10 กิโลเมตร รวมไปถึงมีปัญหาร้องเรียนของประชาชนบางจุด และการเวนคืนที่ดิน ช่วงนี้เป็นปลายสัญญาของ 4-6 แล้วนะครับ ด้านสถานีรถไฟพระแก้ว ย้ายมาทางด้านซ้ายของตัวรถนะครับ กับขบวนรถเร็วที่ 135 ต้นทางกรุงเทพอภิวัฒน์ ปลายทางอุบลราชธานี ซึ่งเป็นทางด้านใต้ของสถานีรถไฟพระแก้ว มีความคืบหน้าโดยเช่นกันนะครับ ก่อนที่จะเข้าสู่สถานีรถไฟชุมทางบ้านภาชี ตอนนี้ขบวนรถก็ค่อยๆเคลื่อนเข้าสู่สถานีรถไฟชุมทางบ้านภาชีนะครับ ติดหน้าเสาสัญญาณไฟนะครับ เริ่มมีการตั้งตอม่อในช่วงย่านของสถานีรถไฟชุมทางบ้านภาชีแล้วนะครับ
จะบอกว่าอยากนั่งไม่ได้ต้องเขาต้องนั่งแล้ว จะไปบอกว่าอยากนั่งไม่ได้ ตอนนี้ เบอร์ต้องนั่ง 4 โมงแล้วก็ ถามมาทำไม อ๋อ ได้ ว่า ใช่ใช่ มา อ๋อ จะต้อง นั่ง
บริเวณนี้น่าจะเป็นคันทางระดับดินนะครับ ก่อนเข้าสถานีรถไฟหนองสีดา บริเวณนี้ก็จะเป็นทางยกระดับอีกครั้งหนึ่งครับ ก่อนทางจะเบี่ยงไปทางด้านขวามือ เพื่อหลบหลีกคลังน้ำมันบ้านป๊อกแป๊กนะครับ มาอีกด้านหนึ่งนะครับ ด้านขวาของตัวรถกับขบวนรถเร็วที่ 136 ต้นทางอุบลราชธานี ปลายทางสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ ซึ่งถ้ามองจากแนวนี้นะครับกับขบวน 136 ซึ่งเป็น ทางปลายสัญญาของ 4-6 งานก่อสร้างการทางระดับดิน และโครงสร้างยกระดับ ช่วงพระแก้วถึงสระบุรี ระยะทางโดยรวม 31.60 กิโลเมตร ผู้รับผิดชอบการก่อสร้างโดยบริษัท Unique Engineering and Construction จำกัดมหาชน ด้วยมูลค่าการก่อสร้าง 9,429 ล้านบาท ซึ่งความคืบหน้าณปัจจุบันเดือนกุมภาพันธ์ 2568 นั้นมีความคืบหน้าที่ 9.56% ล่าช้า 90.44% ด้วยสาเหตุมาจากการย้ายแนวท่อก๊าซ ท่อน้ำมัน และสายส่งไฟฟ้าความยาวรวม 10 กิโลเมตร รวมไปถึง ปัญหาร้องเรียนของประชาชนบางจุดและการเวนคืนที่ดิน สถานีรถไฟหนองสีดา แล้วก็เบนมาทางซ้ายครั้งหนึ่งนะครับกับขบวนรถเร็วที่ 135 ต้นทางกรุงเทพอภิวัฒน์ ปลายทางอุบลราชธานี เพื่อเชื่อมต่อกับสัญญาที่ 4-7 นะครับ โดยในตัวเมืองสระบุรีนั้นเป็นของพื้นที่สัญญาที่ 4-7 งานก่อสร้างคันทางระดับดินและโครงสร้างยกระดับ ช่วงสระบุรีถึงแก่งคอย ระยะทางโดยรวม 12.99 กิโลเมตร ผู้รับผิดชอบการก่อสร้างโดยบริษัท ซีวิลเอนจิเนียริ่ง จำกัดมหาชน ด้วยมูลค่าการก่อสร้าง 8,560 ล้านบาท โดยอีกสักครู่กับขบวนรถเร็ว 135 ต้นทางกรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางอุบลราชธานี กำลังเข้าสู่สถานีรถไฟสระบุรีนะครับ ผู้คนมากมายเลยทีเดียว สถานีรถไฟสระบุรี ขอบคุณกันด้วยนะครับสำหรับการติดตาม และติดตามคลิปใหม่ใน EP ต่อไปกับซีรีส์ปิดเทอมใหญ่หัวใจวุ่นรถไฟ สวัสดีครับ